โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไป WSOP กันครับ ตอนนี้ประมาณ 7 โมงแล้วนะครับ แต่ว่าเครื่องออก 9 โมงไม่รู้ว่าจะไปทันหรือเปล่าครับ รีบไปก่อนครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีไปครับ Thanks, man. You're welcome, man. ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงห้องของเรานะครับ แต่ว่าตอนนี้ถึงละ แต่เดี๋ยวดูเพื่อนเพื่อนดูนะ ว่าเดินไกลมาขนาดไหน ประมาณ 200 เมตรนะครับ อย่างไกล จองมาแบบไกลลิบโอเค เข้าไปกันครับ โอเค เป็น Two Queen นะครับ <sighs> เปิดดูวิวหน่อย นี่ วิวลาสเวกัสของเราครับ เราก็จะอยู่กันห้องนี้ครับ ยาวๆไปเลยนะครับ ก็จะไม่ย้ายไปไหนแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะไปกินมื้อแรกของทริปนี้กันนะครับ ก็คิดว่าน่าจะไปกิน Smash Burger ครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นรายการ Mini Main Event กันครับ โอเคครับ ตอนนี้เราได้บัตรมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า step ต่อไปของเราก็คือว่า เราจะต้องไป verify ว่าเราฉีดวัคซีนแล้วนะครับ ถึงจะไปจ่ายตังค์สมัครได้ โคตรเสียเวลาเลยดีนะที่ไม่ไปซื้อของก่อน
Is that right?
I think so. Don't quote me on this.
And then day two is next day.
It's a 3-day event.
All right, so maybe day two and day three, what do you think?
Yeah, I think so.
Somebody said that.
For sure.
I won't quote you.
Do not. Do not.
คนอย่างเยอะครับ โอเค คราวนี้เราก็ได้ตั๋ว ที่จะเข้าไปเล่นกันสักทีครับ รอโคตรนาน <laughs> แบบแถวยาวมากมากครับผม คราวนี้ เราก็คิดว่ามันจะจบแล้วครับ แต่ว่ามันยังไม่จบครับ ต้องมาต่อแถวตรงนี้ครับ อีกยาวเลยคือโต๊ะมันเต็มครับ คราวนี้ต้องรอคน bust ครับผม โอเคครับ คราวนี้เรามารีวิว hand ของเมื่อคืนกันครับ รายการนี้เนี่ยเป็น Big Blind Ante นะครับ คราวนี้เรามาเริ่มกันที่ Blind 500 1,000 1,000 ครับ ผมเนี่ยมีชิปอยู่ประมาณ 60,000 นะครับ จะเริ่มต้นชิปที่ประมาณ 60,000 hand นี้เรามี King กับ 5 Spade นะครับ อยู่ที่ Hijack ก็ Open ไปที่ 2,500 ครับ มี Cut off call มา cut off เนี่ย ลงไปนั่งก็รู้เลยว่าเขาเป็นคนที่เล่น loose นะครับ เขาแบบคุยกับคนอื่น ดูแบบเป็นผู้เล่น active มากๆครับ ที่เหลือ fold ไปหมดครับ flop มาเป็น ace 4 3 2 diamond ครับ ตรงนี้ก็เป็น range ของเราครับ bet ไปที่ 2,500 ครับ ผมคิดว่าผม bet เยอะไปหน่อย น่าจะ bet แค่1,500พอนะครับ ตอนนี้ยังปรับตัวกับทัวร์นาเมนต์อยู่นะครับ ยังแบบตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่นะครับเขา raise กลับมาที่ 9,500 ครับผม fold ครับ <laughs> ไปต่อไม่ได้ครับ เขาโชว์ 5 กับ 6 diamond มาครับ ดีที่ไม่ตัดสินใจเล่น call ไป แล้วก็ถ้าเกิด hit gutshot นี่คือเกลี้ยงนะครับ hand ต่อไปครับ ผมอยู่ที่ Early Position hand นี้เรามีพรีเมียมครับ Ace 10 Spade ครับผม Open ไปที่ 2,500 ครับ มี Middle Position Cut Off Button Big Blind Call มานะครับ มากันเพียบนะครับ คือทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ย เอาจริง ๆ แล้วแบบว่าเล่นกันค่อนข้างจะ ผมจะพูดว่า soft ก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าผมก็ไม่ได้แบบเป็นผู้เล่นที่แบบ beat ทัวร์นาเมนต์อยู่ตลอดนะครับ แต่ก็รู้สึกว่ามันเล่นแบบไม่ได้ยากมากอย่างที่คิดไว้นะครับ คือง่ายกว่า cash game ที่ผมเล่นปกติ คราวนี้ flop มาเป็น 7 6 9 2 spade มี diamond ใบหนึ่งครับผม Big Blind check มาครับ คราวนี้ผมก็ลังเลอยู่ว่าผมจะตัดสินใจที่จะ bet ตรงนี้ หรือว่าจะเช็คดีนะครับ เพราะว่าบอร์ดนี้เนี่ยมันจริง ๆ แล้วมันไม่ค่อยดีกับ range ผมมากเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่า bet ไปแล้วมีคน raise มาแล้วผมคิดว่าเอ้ย ผมจะเล่นกับ hand นี้ยังไงต่อนะครับ ผมก็คิดว่าถ้าเกิดว่ามีคน raise มาเนี่ยเดี๋ยวผมดูไซส์ที่เขา raise มาอีกทีแต่ว่าอยากที่จะ bet เพื่อทำให้ pot มันมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะ bet ไป 4,000 ครับ มี middle position call มาแล้วก็ cut off call มา button กับ big blind fold ไปครับ turn มาเป็นไพ่ที่เราต้องการนะครับผม Queen Spade ครับ ผมก็ต้องเลือกราคาที่เออเฮ้ยพอจะมีคนเล่นกับเราได้นะครับ ตัดสินใจ bet ไปเบาๆครับ 6,000 Middle Position 4 ครับ Cut off ครับ raise มาที่ 12,000 ครับ แบบ สถานการณ์ในฝันเลยนะครับ คราวนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะเล่นยังไงต่อนะครับ คือ total ทั้งหมดชิปของผมทั้งหมดเลยที่มีตอนนี้มีอยู่ประมาณ 48,500 ผมคิดว่าหรือว่าเราจะ min raise กลับไป หรือว่าเราจะ all in กลับไปเลย หรือว่าเราจะ call เราไป bet ตรง river นะครับ ตรงนี้ผมคิดว่าเขาเป็นคุณลุงมีอายุเหมือนกันนะครับ ก็เลยคิดว่าเขาน่าจะ strong นะหวังว่าอาจจะเจอ flush over flush นะครับ ผม jam all in ไปนะครับ 48,500 เขาไม่ snap fold ครับ ก็คิดผมก็หวังว่าเฮ้ย อยากให้เขา call นะครับผมแต่ว่าพอผมแจมไปตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะโฟพวก 2 คู่อะไรของเขาหมดเลยนะครับผมคิดว่า hand นี้ผมเล่นพลาด น่าจะมีวิธีการเล่นที่ดีกว่านี้ครับในที่สุดเขาก็โฟทิ้งไปครับผม hand ต่อไปครับ cut off call มาครับทุกๆคนโฟมาถึงผมผมเช็คที่ big blind นะครับมี 9 กับ 3 off suit ครับ flop มาเป็น 9 6 7 3 diamond ครับผม check เขา bet 2,500ครับผม call ไป turn มาเป็น3 spade ครับคราวนี้เรามี 2 คู่ครับผมตัดสินใจเช็คไปครับเขา check back ครับผม river มาเป็น 7 หัวใจครับ จริงๆ ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะมี best hand เยอะมากนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าเอ้ยผมเช็คตรงนี้น่าจะดีกว่า เพราะว่าจริงๆแล้ว range ที่ผม check call ตรง flop เนี่ย มันสามารถจะเป็นแค่แบบ 8 ตัวเดียวก็ได้ หรือว่าแบบมี diamond หรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ได้ ซึ่งมันสามารถทำให้เขาอาจจะ bluff ด้วย hand ที่แย่กว่ามาหาผมได้นะครับ ผมตัดสินใจที่จะเช็คไปครับเขา bet มาที่ 5,001นะครับ ผมตัดสินใจ call ไปครับ ตรงนี้ easy call เขาโชว์ ace กับ 7 spade มาผมมีทริปตรง river ครับ ไปกันเลเวลต่อไปครับ 600 1,200 1,200 ครับแค่นี้ผมอยู่ที่ cut off นะครับ มี king 2 spade ครับผม open ไปที่ 3,000 ครับ มี button แล้วก็ big blind call มาครับ flop มาเป็น jack 13 rainbow นะครับ อันนี้เราไม่มีอะไรเลยนะ ไม่อยากบัฟตรงนี้ครับ ผมตัดสินใจที่จะเช็คไปครับ แล้วก็ button ครับ button เนี่ยน่าจะเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดบนโต๊ะนะครับ ดูเหมือนโปรมากเลยชิปเขามีอยู่ประมาณแบบ170,000 180,000นะครับ เยอะที่สุดบนโต๊ะเขาตัดสินใจเช็คมาครับ turn มาเป็น ace diamond ครับ เช็คมาถึงผม ผมคิดว่าเฮ้ยตรงนี้ผมน่าจะมีสิทธิ์ที่จะมี ace ได้นะครับ เช็คตรง flop มาผม bet ไปที่ 1,400 ครับ Button call ครับผม River มาเป็น King Club ครับ ผมคิดว่าเออเขาน่าจะมี Queen ได้เยอะ แล้วก็ไม่อยากที่จะบัฟตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะโฟหรือเปล่านะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะเช็คไปเขา check back กลับมาโชว์ ace 10 offsuit มาครับ hand ต่อไปครับ 800 1,600 1,600 นะครับ Cut off open มาที่ 3,800 นะครับ ผมอยู่ที่ button มี King กับ Jack หัวใจครับ ตัดสินใจที่จะ call ไปนะครับ ไม่ได้ 3 bet แล้วก็ Big Blind call มาครับ Big Blind ก็คือคนที่อยู่ button ตาที่แล้วนะครับ flop มาเป็น Queen 6 3 2 spade ครับ1 club check มาถึงเราครับ เราตัดสินใจที่จะบัฟครับ คิดว่าใช้ตำแหน่งตรงนี้ bet ไปน่าจะมีสิทธิ์ที่จะ fold ให้กันนะครับ Big Blind call ครับ Cut off fold ไปครับ turn มาเป็น 10 spade ครับ เช็คมาถึงผมครับ คราวนี้เรามี straight draw นะครับ แล้วก็ใบนี้เนี่ยมันเป็น flush เข้า คิดว่าน่าจะเป็นไพ่ที่เราสามารถบัฟต่อได้นะ ผม bet ไปที่ 1200 ครับ เขาคิดสักพักหนึ่งก็ปาทิ้งไปครับ hand นี้ cut off ครับ open มาที่ 5,000 ครับ เป็นคนที่เขามี ace 7 spade ครับ เป็นคนแขกคนอินเดีย ผมอยู่ที่ Big Blind ครับ ผมตัดสินใจที่จะ call ไปครับ ด้วย Ace 3 off suit ครับ ก็มี Ace High ครับ Protect Big Blind ของเราหน่อยครับ flop มาเป็น 3 2 Jack 2 Diamond ครับ เรามี Ace Diamond ครับผม ผมตัดสินใจที่จะเช็คไปครับ Cut off bet มาเลยครับ 7,600 ผมคิดว่าเออตรงนี้เรายังโฟไม่ได้ครับ เราก็มี Ace Diamond ด้วยครับ ตัดสินใจที่จะ call ไปครับ turn มาเป็น 6 ครับครับ ผมตัดสินใจเช็คครับ ถ้าเกิดเขา bet มาแน่นๆอีกทีนี้ผมคิดว่าผมน่าจะยอมแล้วครับเขาตัดสินใจ check back ครับ คราวนี้ River มันมาเป็น4 Diamond นะครับ เอาจริงๆเลยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมมี best hand อยู่ตรงนี้หรือเปล่า แต่ว่าผมคิดว่าไพ่ที่มันเป็น4 Diamond เนี่ยมันค่อนข้างจะเข้ากับ range ของเรามากกว่านะครับ แล้วเราก็มี Ace Diamond แล้ว range ของเรามันก็มี straight ตรงนี้ได้ง่ายกว่าเขานะครับ หรือว่า 2 คู่หรืออะไรพวกนี้ครับ ก็ตัดสินใจที่จะ bluff ไม่รู้ว่า bluff หรือเปล่านะครับ bet ไปที่ 16,500 นะครับเขาก็คิดแป๊บนึงแต่ผมคิดว่าเออเขาอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ หรือว่าอาจจะทำให้ Jack fold ได้หรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ในที่สุดเขายอมแพ้ไปครับ hand ต่อไปครับ hand นี้เนี่ยเริ่มแล้วครับ โปรเข้ามา 2 คนครับ เป็นคนฝรั่งเศสเขียนเลย Poker Pro French โอ้โหโหดมาก 2 คนแบบดูเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นหนีเก่งแน่นอนนะครับ วันนี้ครับ Open มาที่ Early Position นะครับ 5,000 แล้วก็มี Middle Position Call Button Call แล้วก็ Small Blind Call มาครับ เรามีคู่ Jack ครับ อยู่ที่ Big Blind ครับผม แน่นอนครับ ตรงนี้เราต้อง 3 bet นะครับ ผม bet ไปที่ 17,000ครับ แล้วก็ทุกๆคน fold หมดครับ pot นี้ถือว่าเป็นไซส์ที่โอเคเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเห็น flop เลยครับ hand ต่อไปครับ blind เป็น 1,000 3,000 3,000 คราวนี้เราถูกย้ายมาอีกโต๊ะหนึ่งครับ hand นี้เรามีคู่ 8 ครับ อยู่ที่ middle position ครับ open ไปที่ 7,500 ครับ มี cut off call มาครับ เขาเป็น top pro คือคนบนโต๊ะเนี่ยรู้จักคนนี้หมดเลยแบบว่าทักคือเขาชนะแบบล้านหรือ 2 ล้านเหรียญได้bracelet อะไรเงี้ยแต่ผมไม่รู้จักเขาเลยนะครับ ตอนที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยผมเห็นเขาฮือฮากัน ผมก็ยังไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแต่รู้ว่าเออเขาชนะทัวร์นาเมนต์มาเยอะมากตอนสุดท้ายผมก็ไปค้นดูนะครับ สรุปเจอครับ เขาเป็นแชมป์ Main Event ปีที่แล้วนะครับ ปี 2020 ชื่อเดเมียนซาลาสครับผมชนะมา 2 ล้านกว่าเหรียญครับ โดยที่อันนี้ผมไม่รู้เลยจริงๆครับเขา call มาครับ คราวนี้ก็ได้เล่นกับ top pro ครับคราวนี้ flop มาเป็น ace jack 3 2 หัวใจแล้วก็ diamond ใบหนึ่งครับ ผมตัดสินใจ bet ไปที่ 6,000 นะครับ เขา call มา turn มาเป็น 6 คลับครับ คือจริงๆเนี่ยผมตอนแรกกะว่าจะตัดสินใจ bluff ไปสุดทางเลยนะครับ แต่ว่าเฮ้ยตั้งสติดีๆก่อน <laughs> อย่าไม่เอาดีกว่าก็เลยตัดสินใจเช็คไปครับเขา check back กลับมาครับริเวอร์มาเป็น 7 หัวใจครับ เช็คไปอีกครับเขาก็ตัดสินใจค่อยๆ เช็คกลับมาเหมือนกันครับเขามีคู่ king ครับผมก็ชนะผมไปครับ pot นี้ คือผมคิดว่าถ้าผม bet turn เนี่ยเขา fold แน่นอนครับ hand ต่อไปครับ เราอยู่ที่ Big Blind ครับ มี Under the Gun Open มา 6,000 ครับ Under the Gun เนี่ยเป็นคนมีอายุ ซึ่งผมรู้สึกว่าผมน่าจะพอที่จะเล่นกับเขาได้ครับ ผมมีแจ็คกับ6 offsuit ครับ ตัดสินใจที่จะ protect Big Blind ของเราครับ call ไปครับ flop มาเป็นแจ็ค8 4 rainbow ครับ เช็คครับผมเขา bet มา 2,500ครับ ตรงนี้เราไม่ fold อยู่แล้วนะครับ call ไปครับ turn มาเป็น 7 หัวใจครับ ผมเช็คครับ เขาตัดสินใจเช็คกลับมาครับ River มาเป็น King Spade ครับ คราวนี้มันกึ่งกึ่งครับ คือพอเขา check back ตรง turn เนี่ย ผมคิดว่าเฮ้ยแจ็คผมน่าจะมี best hand แล้วนะตรงเนี้ยเขาอาจจะมีคู่ 9 หรือคู่ 10 อะไรประมาณนี้ก็ได้ หรือว่าเขาอาจจะมีพวก ace queen อะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ แล้วก็ king queen อะไรอย่างนี้ก็ได้ถ้าเขามี king เราก็โดนอยู่แล้วนะครับตรงนี้แต่ว่าไม่อยากที่จะ check call ราคาแพงด้วย ผมก็เลยตัดสินใจว่าเออ hand นี้ผม block bet ไปแล้วนะครับ bet ไปที่ 3,500ครับคราวนี้เขาแทงครับอ้าวพอเขาแทงปุ๊บผมคิดว่าเฮ้ย hand นี้มีสิทธิ์ที่ผมจะมี best hand ตรงนี้ครับ แทงไปประมาณ 1 นาทีครับ คุณลุงตัดสินใจ call มาผมโชว์แจ็คกับ 6 ไปครับกูดครับผม hand นี้ คราวนี้ครับหลังจาก hand นี้เนี่ยมันก็ไม่มี hand อะไรให้ผมเล่นเลยครับ ก็card dead ไปเรื่อยๆครับ ผม open ถูก call มาแล้วก็หยุดก็ติดติดขัดขัดติดติดขัดขัดไปเรื่อยๆครับ จนมันจบ dinner break นะครับ พอจบ dinner break เนี่ยผมมีชิปอยู่ประมาณ 60,000 กว่า หรือ 70,000 ประมาณนี้นะครับ พอเข้ามาเลเวลต่อไปเนี่ยมันเป็น 2,000 4,000 4,000 นะครับ จะมีชิปอยู่ประมาณ 16 17 Big Blind ก็ถือว่ายังพอไหวอยู่ครับ ไป hand ต่อไปกันครับ คราวนี้เราเข้ามาที่เลเวล 2,000 4,000 4,000 นะครับ หลังจาก dinner break เรียบร้อย ผมไม่มีไพ่อะไรเลยครับ เลเวลนี้ก็รอรอรอไปเรื่อยๆนะครับ จนใกล้ๆจะจบเลเวลแล้วครับ stack ผมก็ยังอยู่ประมาณเท่าๆเดิมนะครับ ประมาณ 60,000 กว่าๆคราวนี้ครับ button ซึ่งเป็น player ที่เขาจะ open บ่อยนะ เป็นคนเล่นเก่ง ก็ผมอยู่ตรง Big Blind เขาอยู่ตรง button Small Blind 4 ผมมี Ace Jack Off Suit อยู่ตรง Big Blind นะครับ ก็ตัดสินใจว่าเออเฮ้ย เรา all in ตรงนี้เขาก็น่าจะโฟแล้วก็กินแล้วก็เดี๋ยววนใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ผม all in ไปครับเขา snap call ครับผมมี Ace Queen off suit ครับ บอร์ดก็ run มาผมจะหยิบโทรศัพท์ออกมาอัดแต่ยังไม่ทันเลยเร็วมากครับ Ace 2 3 7 Queen จบเลยครับ
ตอนนี้ก็กลับมาที่พักเรียบร้อยครับ mini main ของเราไม่รอดครับผม bust ผมรู้สึกว่า ผมเล่นได้ดีกว่านี้อีกอะแต่ก็ยังทำได้ไม่ดีครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเล่นที่ Wynn Casino ก็พรุ่งนี้จะน่าจะเล่นเป็น Deep Stack Tournament นะครับ buy in 1,100 ก็ติดตามกันครับว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง วันนี้นอนก่อนครับ